อย่าไปลุ้นที่บ้าน
ฮะ
เนื่องจากลูกชายจะต้องใส่ชุดซานตาคลอสสีแดงนะฮะ
ใส่ยังไง
ก็เลยต้องเลือกให้ตัวเล็กมากน้องปื้มยังใส่ได้ไหมเนี่ย
ก็ไปหาให้เขา
ไปไป
ต้องปื้มใส่
เอ้าพี่อันนี้ของพี่เขานี่ของเราอยู่นู่น ไปเดินหาต่อครับภารกิจ
ไม่มีใครใหญ่
หาชุดซานตาคลอสนะครับวันนี้นะครับลูกชายมีอะไรจะเซอร์ไพรส์อ้าโอ้ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้โหซานตาคลอส
เหนื่อยชิบเป่งเลยไปหาชุดหมดไปพันกว่าบาท
โอ้โห Jingle bell jingle bell jingle all the way ร้องเพลงได้ไหม
ชิงกาเบลชิงกาเบลยาหัวเดแมว
เออ
ไอ้ยาไอ้ยา แล้วมัน
โอ้โห มีเลขที่ไหนมาเนี่ย เพื่อนเนี่ยเราจะตกใจไหมจะเซอร์ไพรส์ไหมเนี่ยนะฮะ
ถามดิว่าหาชุดลำบากบ้าง
ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย
แต่แล้ว
เล่าให้พ่อฟังดิว่าทำไมถึงจะได้ชุดเนี้ย
ว่าทำไมถึงได้ชุดนี้มาฮะเล่าให้ฟังหน่อยสิครับเพราะอะไรฮะ
หมดแรงเลยแม่
โอ้โห
หาตั้งนาน
หาตั้งนาน
รู้ไหมกี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงเลยเหรอ
เกือบกลับบ้านแล้วไม่ร้านไหนก็ไม่มีชุดมีแต่ไซส์เล็ก
โอ้ มีแต่ไซส์เล็กใช่ก็ไม่มีไซส์ควายใช่ไหม
ไง
แต่ก็เจอไซควาย
ไซส์ควาย ไหนพ่อจับหน่อยสิ
สี่ร้อยห้าสิบ
โอ้โห
นุ่มด้วย
ตาแล้ว
ชุดเนี้ยสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาท อืมชุดซานตาคลอส
ยืนดีๆลูกยืนดีๆยืนดีหล่อยืนดีๆยืนดีหล่อยืนใกล้ข้าดิยืนใกล้ข้าดิ
ยืนดีๆนะฮะ ท่านผู้ชมครับ อ่ะเก๊กท่าซานตาคลอสนี่สวมหมวกสวมอะไรให้มันโอ้โหมันดูอ่ะใส่หมวกหน่อยสิ
อ่ะอ่ะ
อ่ะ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 
ให้น้องใส่หมวกก่อนดิ
ใส่หมวก
ใส่หมวกบ้าง
อ่าจ้อง
แล้วเราจะไปใส่มันกี่โมงพรุ่งนี้ อยากรู้มากเลยอ่ะเนี่ยนี่คุณแม่ด้วยอ่ะ เนี่ยอันนี้ด้วยอ่า
โอ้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 
ละฮะท่านผู้ชมครับนี่แหละซานตาคลอส
จะถ่ายรูปไหนที่น่ารักน่ารักดีป่ะแต่ยืนดีๆแม่ถ่ายรูปให้ยืนดีๆ
โอ้ my god จิง jingle bell jingle bell jingle all the way
แบตหมด
นี่เรา
ป้าขอภาพนิ่งหน่อยดิ
โอเคนะฮะอ่าละ
เฮ้ย ทุกคนหันไปที่พ่อนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออยากรู้มากเลยว่า
ถ้ายืนเฉยยืนนิ่งๆ
เราจะต้องไปแลกของขวัญกันยังไงที่โรงเรียนเขาเขามี planning มีโครงการอย่างไรฮะ
พรุ่งนี้ปีหน้าห้องสมุดเขาจะมีเงิน
ป้าป้าถ่ายรูปให้หน่อย
ที่ห้องสมุดด้วยเหรออุ้ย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 
หนูเขียนชื่อไว้อ่ะหนู้
โอ เขียนชื่อแล้วด้วยเหรอ
เขาบอกว่าให้เชิญหนูไปจับฉลาก
ถือขอภาพนิ่ง จะยืนเฉย
เอาละฮะเดี๋ยวคนลุ้นดูนะครับว่าพรุ่งนี้ต้องไปจับฉลากที่โรงเรียนก่อนใช่ไหม
เอาไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเพื่อนถ่าย
แล้ววันอาทิตย์เราต้องไปจับฉลากกันที่ห้องสมุดใช่ไหม
ใช่
โอเคครับนี่คือ planning ที่มี
อยู่เฉยลูกอยู่เฉยดิ
ของน้องปรัดนะฮะเดี๋ยวติดตามกันนะครับ
พี่ปัดถือให้แม่หน่อยแม่จะภาพนิ่ง
อย่าไปลุ้นที่บ้าน เนื่องจากลูกชายจะต้องใส่ชุดซานตาคลอสสีแดงนะฮะ
ใส่ยังไง
ก็เลยต้องเลือกให้ตัวเล็กมาก น้องปื้มยังใส่ได้ไหมเนี่ย
ไปหาให้เขา
ไปไป
ต้องปื้มใส่
เอ้าพี่อันนี้ของพี่เขานี่ของเราอยู่นู้น ไปเดินหาต่อครับภารกิจ หาชุดซานตาคลอสนะครับ